สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่แปดและวันที่เก้าพฤศจิกายนหกห้าเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือห้ากับแปด เจ็ดกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดกับแปดมาเหมือนกันเด้อทั้งสองโจรเลยนะ ต่างกันห้ากับเก้า หกกับสี่นะคะ สามตัวก็เก้าแปดห้า เจ็ดเก้าแปด ห้าแปดเจ็ด หกเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้าเนาะ ดาวโจนส์เจ็ดกับแปดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เลขมันมาเหมือนกันเด้อเจ็ดกับแปดต่างกันหกกับสี่ ห้ากับเก้านะ จะเจ็ดแปดหนึ่งหรือจะเจ็ดแปดสามก็ได้นะ จับคู่ก็เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด สี่แปดแปดสี่ หกแปดแปดหกเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคน เห็นเป็นวันลอยกระทงแล้วว่าเราจะไม่ทำแล้วนะนี่